ไอ้ฮี
ว่า
เราอยากโดนระเบิดบ้านเหรอครับแน่จริงก็มาดีครับหาให้เจอเถอะหายังไงก็ไม่มีทางเจอหรอกครับอ่า อยากโดนระเบิด
อยากโดนระเบิด
ทำเป็นพูดเดี๋ยว
บ้าน
บ้านนะครับน้อง
โดนอีกอ่ะ
อยากโดนระเบิดบ้านนะครับน้องๆ
ทั้งครั้ง ครั้งก่อนโดน
เอาไงต่อครับพี่เจมส์
ๆบ้านอยากพังอะครับ
เออบ้านอยากพังอะครับอะไรครับ
เออใครก็ได้สองข้อดี
<laughs> มาส่งเคราะห์พวกเราที
พี่ชายพี่ พี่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 เขียนอีกแล้วอยากอยากโดนบ้าน อยากให้บ้านพัง
อยากบ้านพังครับแน่จริงก็มาดีครับไม่เคยกลัวครับมันก็ไม่ได้เสี่ยววาอะไรอยู่แล้ว
ลงลงคลิปเลย
<laughs>
ลงไปเลย ลงไปเลยมันไม่รู้เราเซิร์ฟไหนอ่ะไอ้พวกเนี้ยมันบื้อ
โอ้โหด่าคนในในนี้เลยเหรอ
นั่นแหละพวกเด็กน้อยทั้งหลาย
กลับมาตอนเย็นเล่นตอนกลางคืนเอ้า
โอเคคลิปก็มีแค่นี้แหละไอ้เจ้าเจ้าเจ้าพวกลาลาทั้งหลาย จงตามข้ามาแล้วไปหาสมบัติที่นั่นซะโชคดี
ลงยังรันอัดไปยัง